สวัสดีครับวันนี้เราจะมา challenge นะครับด้วยการดันเหวี่ยงสลับโดด สวัสดีครับวันนี้เราจะมา challenge กันอีกแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ Beginner นะครับให้ตามด้านฝั่งนี้ครับแล้วก็ Advanced นะครับก็ตามด้านฝั่งนี้ครับว่าแล้วเริ่มกันเลยครับ นะครับลงล่อ พร้อมครับเริ่มมา ใช่แล้วนะครับค้างไว้ พร้อมกับเท้าโดดตบนั่นแหละครับแยกมาแยกมาแยกมา นิดนึง เอาหน่อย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  มา นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว โอเค พักก่อน ว้าวเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับอีกเที่ยวหนึ่ง พร้อมพร้อม เตรียม เริ่มมา มา ใช่ใช่ค้างไว้หน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย นิดเดียว มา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  อีกนิดเดียว อึ๊บอึ๊บโอเค ว้าว ถ้าเราไปเตรียม พร้อมครับ เริ่ม มาสลับ ใช่ เหยียดแขนหน่อยเหวี่ยงลง ย่อขาด้วย มา ฮึบ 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 พักก่อน เหมือนเดิมนะครับอีกเที่ยวหนึ่งพร้อม เริ่ม มา เอาหน่อย มา ย่อด้วย แขนเหวี่ยงด้วย เฮ้ย มา นิดเดียว พักนิดนึง ถอยหลังนิดนึงครับ พร้อม พร้อมนะครับท่าต่อไปครับเริ่มเลยมา หน้าหลัง1 2 3หน้าหลัง1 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 2 3หน้าหลัง มาหน้าหลัง โอเคพักนิดนึง ว้าว พร้อม10 วิ เริ่มเลยอ้าวเริ่ม โอเค ท่าต่อไปนะครับ เตรียม พร้อม เริ่ม มา ฮึบ ใช่ ดันแยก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 เร็วฮึบมา นิดนึง ฮึบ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 ใช่ ดันไปพร้อมแยกดันไปพร้อมแยก โอเค อีกรอบนะครับ พร้อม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  พร้อมครับ เริ่มฮึบ มา ใช่ เอาหน่อย ดันแยกดันแยกฮึบ มา มา นั่นละนั่นละเอา ฮึบ นิดเดียว มามา โอเค ว้าวนอนลง ท่าสุดท้ายท่าสุดท้าย โอเคครับท่าต่อไปนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลยยกเหยียดยืดแขนขาค้างไว้ นะครับพยายามเหยียดยืดแขนขาก้มหน้าครับยกตัวค้างไว้เลย ดีครับค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย Beginner อาจจะสลับนะครับมือแตะได้นะครับสลับข้างได้ ว้าวเหยียดยืดไว้เหยียดยืดไว้ก้มหน้าลงด้วยครับแขนเหยียดหลังยืดขายืดสะโพกเหยียดดีครับค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย ว้าวลดลงมา เหมือนเดิมนะครับอีกหนึ่งเที่ยวพร้อมนะพร้อมนะ พร้อมครับ เตรียมขึ้น ว่าเหยียดยืดก้มหน้าครับ แขนเหยียดหลังเหยียด สะโพกเหยียดขาเหยียดครับค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย ว้าวนิดเดีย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 ว ว้าค้างไว้นิดนึง ดีครับอีกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว โอเค ว้าลุกขึ้น ว้าว นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ challenge ในวันนี้